สรุปผลการปฏิบัติงานประจำเดือนตุลาคม 2565 กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน ทุกวันจันทร์ของสัปดาห์ กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน พร้อมด้วยคณะครูและบุคลากร เข้าแถวหน้าเสาธงเคารพธงชาติ นำเชิญธงเข้าสู่ยอดเสา ร่วมกับร้องเพลงชาติ สวดมนต์ไหว้พระ เพื่อแสดงความจงรักภักดีต่อชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ณ บริเวณหน้าเสาธง กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ 4 ตุลาคม 2565 นางอุไรวรรณ สารขัน ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้ครูผู้ช่วย กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน เข้าร่วมประชุมส่วนราชการประจำเดือนกันยายน 2565 ครั้งที่ 9/2565 โดยมีนายจรัญ กลางประดิษฐ์ นายอำเภอนิคมน้ำอูน เป็นประธานการประชุม ณ ห้องประชุมอำเภอนิคมน้ำอูน ชั้น 2 อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ 6 ตุลาคม 2565 นางอุไรวรรณ สารขัน ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน พร้อมด้วยคณะครู กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน จัดประชุมคณะกรรมการสถานศึกษา กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน ครั้งที่ 2/2565 โดยมีนายทรงชัย มาตราช ประธานกรรมการสถานศึกษา เป็นประธานในการประชุม ณ กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ 10 ตุลาคม 2565 นางอุไรวรรณ สารขัน ผู้อำนวยการ กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน มอบหมายให้นางพันประพร ลาคองสมจิต ครูผู้ช่วย ร่วมการประชุมขับเคลื่อนงานสวนพฤกษศาสตร์โรงเรียน พอสท ในวันที่ 4 ตุลาคม 2565 ณ ศูนย์การศึกษาพัฒนาภูพาน อันเนื่องมาจากพระราชดำริ ตำบลห้วยยาง อำเภอเมือง จังหวัดสกลนคร วันที่ 13 ตุลาคม 2565 กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน เข้าร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร 13 ตุลาคม 2565 พิธีทำบุญตักบาตรพระราชกุศล พิธีถวายพวงมาลาและถวายบังคม พิธีจุดเทียนพร้อมน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ณ ที่ว่าการอำเภอนิคมน้ำอูน อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ 13 ตุลาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา กศน.อำเภอนิคมน้ำอูนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาถนนเฉลิมพระเกียรติ เนื่องในวันคล้ายสวรรคต พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร ณ เวทีชั่วคราว บริเวณข้างตลาดสด อบต. หนองปิง หมู่ 5 ตำบลหนองปิง อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ 23 ตุลาคม 2565 เวลา 8 นาฬิกา คณะครูกศน.อำเภอนิคมน้ำอูน ร่วมกิจกรรมน้อมรำลึกเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต และร่วมกิจกรรมพิธีวางพวงมาลา ถวายสักการะพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ณ ลานพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ตำบลหนองปิง อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ 23 ตุลาคม 2565 เวลา 10 นาฬิกา กศน.อำเภอนิคมน้ำอูนเข้าร่วมกิจกรรมจิตอาสา พัฒนาตลาดสด อบต.หนองปิง และคลองน้ำชลประทานบ้านหนองปิง เนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 5 ณ บริเวณข้างตลาดสด อบต.หนองปิง ตำบลหนองปิง อำเภอนิคมน้ำอูน จังหวัดสกลนคร วันที่ 26 ตุลาคม 2565 นำโดยนางสาววิไลรัตน์ มุกมูล ผู้อำนวยการกศน.อำเภอสว่างแดนดิน รักษาการในตำแหน่งผู้อำนวยการกศน.นิคมน้ำอูน มอบหมายให้คณะครูกศน.อำเภอนิคมน้ำอูนพร้อมด้วยนักศึกษา เข้าร่วมกิจกรรมเดินขบวนไวท์โซน สถานศึกษากศน.ปลอดสารเสพติด ณ ลานเพลินผาสุข สำนักงานกศน.จังหวัดสกลนคร กศน.อำเภอนิคมน้ำอูน ขอจบการนำเสนอ สวัสดีครับ